ถ้าใครเคยไปวิ่งที่สวนลุมนะ จะรู้ดีว่าพี่ๆนักวิ่งที่เนี่ยเขาจะมีเครื่องดื่มพิเศษที่เอาไว้ boost energy เพิ่มแรง และที่สวนอื่นอ่ะไม่มีนะ มีเฉพาะที่สวนลุมเท่านั้น อืม จะว่าเป็นเครื่องดื่มลับไหม เป็นเคล็ดลับไหมก็คงจะพูดไม่ได้ เพราะว่าเขาถือกินกันทั้งสวน นั่นก็คือน้ำฝรั่งสด เอส บี เอส เจ้าเก่าเจ้าเดียว เจ้าตำนานแห่งสวนลุมพินี ป้าพรเจ้าของร้านเนี่ยเขาบอกว่าขายตรงนี้มา ยี่สิบ กว่าปีแล้ว ช่วงนี้เป็นช่วงที่สวนลุมคนแน่นคนเยอะ โดยเฉพาะช่วงเย็นๆทำให้น้ำฝรั่งของป้าพรเนี่ยขายดีมากๆตามไปด้วย แกบอกว่าสาเหตุที่พี่ๆนักวิ่งเขาติดใจเนี่ยน่าจะเป็นเพราะว่าเวลาดื่มหลังวิ่งแล้วมัน fresh มันสดชื่น ที่สำคัญน้ำฝรั่งของป้าพรเนี่ยเป็นน้ำฝรั่งแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ใส่น้ำตาล แต่ถ้าใครชอบหวานขึ้นมาอีกนิด แกก็มีสูตรน้ำตาล สองเปอร์เซ็นต์ ให้เนี่ยเห็นไหมล่ะ ตอบโจทย์สายสุขภาพของพี่นักวิ่งสุดๆ ถ้าจะให้ฟินเนี่ยต้องกินแบบถุงพร้อมดื่ม แต่ว่าถ้ายังไม่สะใจเนี่ยเขาก็มีแบบขวดให้ซื้อกลับบ้านได้ด้วยนะ แล้วก็ไม่ได้มีแค่น้ำฝรั่งนะครับ มีน้ำผลไม้รวม น้ำเก๊กฮวย น้ำทับทิม แต่ว่าฮอตสุดเนี่ยก็ต้องให้น้ำฝรั่งเขาแหละ พี่นักวิ่งหลายๆคนเนี่ยถึงกับบอกว่าถ้าจะมาวิ่งที่สวนลุมให้ complete จริงๆ หลังวิ่งอ่ะต้องตบด้วยน้ำฝรั่งเท่านั้น จนตอนนี้น้ำฝรั่งร้านป้าพรเนี่ยกลายเป็นอีกหนึ่งสัญลักษณ์ของสวนลุมไปแล้ว